ผมอะเพิ่งจับครั้งแรกแบบครั้งแรกในชีวิตเลย
มันดึงมากไหม
ดึงมากพี่ให้แนะนำมาอย่าไปขี่ดีกว่าเชื่อผมดิ
ไม่ต้องกดนะ
เจ๊ไอ้แบงค์โอ้โหไอ้เจ๊แค่ออกตัวรถสไลด์เลยชิบหาย
มีคนบอกว่าขี่105 106อ่ะ กูให้มึง10,000กูให้ขับเลย ผมโยนตังค์ให้เลย
ถ้าขับได้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองขี่คนเดียวลองคันเร่งไปก่อนลองค่อยๆลองไม่ต้องออกเต็มค่อยๆรีบเลย
EV โดน EV มอไซค์ไฟฟ้าครับ บายช่างโหน ไอ้แบงค์ถอดบอกออกเลยแบงค์เอาบอกทิ้งเลย แล้วเดี๋ยวแบงค์ซื้อไอ้แบงค์ก็โดนเมียตี
อันนี้ก็เกียร์สองเลยนะเกียร์หนึ่งเลยนะ
แล้วก็มาถ่ายทำคอนเทนต์อีกเมีย
ใช่
เกียร์สามแล้วนี่
มึงโคตรโหดเลยกูดูในคลิป
ใช่ไหมมันเหมือนว่ามันดึงแบบ พูดเลยอ่ะ
อุ้ย
ต้องค่อยๆลินข้อมือต้องใส่เลย
เชี่ยมามึงก็ไม่บอกขนลุกเลยอย่าตีพี่นะพี่ขอโทษ
ใช่ สมมติว่าเราออกอะเราต้องใช้คันเร่งแบบ
ค่อยๆลินค่อยๆเติม
เนี่ยสมมติว่า
พักไม่ได้พักไม่ได้
เราเปิดออกอย่างเงี้ย
แบงค์พอแล้ว
เราเปิดออกเนี่ยเราต้องใช้คันเร่งแบบ
แบงค์เล็กครับ
ค่อยๆลิน มันแบบค่อยๆแบบลินอืดไม่ต้องกดเลยถ้ากดจะเพื่อ
ใช่ปะ
ขนาดรถไฟฟ้ามันยังต้องขยิงขาเลยกูเชื่อแล้ว
เสียเลย ค่อยๆลินอืด
อ๋อเล็กแต่ตัวใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเบิ้ลไม่ต้องเบิ้ลเองข้อมือเนี่ยต้องนิ่งเลย
อ๋อโอเคครับ
ค่อยๆอื
อลังการ
ด ไม่ต้องกดนะ
เจ๊ไอ้แบงค์โอ้โหไอ้เจ๊แค่ออกตัวรถสไลด์เลยชิบหาย โอ้โห
ใช่พี่
ใส่บอกไหม
ก็คือแบบว่า พอเรา เราต้องกดค่อยๆออก
ให้ก๊อฟขี่ทีนึง
ช่างชัยไข่ดำบวงนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับช่างชัย
เกียร์สองใช่ป่ะ
ตั้งเซนเซอร์
ตามแรก
2 ทุ่มขออนุญาตปิดแท็กครับ โอ้ ไอ้แบงค์ burn ไม่เป็นมัน burn ไหม burn ได้ไหม เฮ้ยได้อยู่ โอ้โหไอ้สัตว์เรียบ แบ็ค แบ็คตามไปสอย66ตลอเลยตามสอยตูดเลย พร้อม
แรงจัด บอกเลยของจริง แรงจริงผมบอกเลย
ยกล้อหน่อยยกล้อหน่อย
โอ้ไม่ไหวคว่ำแน่ ขี่ยากมาก
ได้ละ
แรงนะ
แรง
แรง
ฟิวเลยอะ
ใช่ฟิวเลยอะ
ขึ้นไหมขึ้นด้วย
ถอยไม่มีถอยขาด
แบงค์ขี่คนเดียวเลยก็ได้พร้อมแล้วออกได้เลย
เอาความรู้สึกผมอะก็คือแบบว่า
เป็นไงบ้าง
แต่ตอนผมขี่ซุปเปอร์อะซุปเปอร์เพ่นสายพานอะมันก็จะแบบพอเราช้อนคันเร่งไปอะรถมันจะไม่ลอยใช่ไหมรถมันก็จะแบบ
อ่า
มัน
มันกด
ใช่มันกดท้ายลงแต่ตัวเนี้ย
อ่า อ่า
พอเรามาจับอะเพิ่งผมอะเพิ่งจับครั้งแรกแบบครั้งแรกในชีวิตเลย
เออ อ่า
จับปุ๊บ แล้วพอเราเปิดคันเร่งไป หูแบบใจหายแบบ
เออ
ใจแบบมันเหมือนว่าเรา เล่นของเล่นอะเหมือนว่าแบบสูงๆแล้วแบบลงมาเงี้ย
เอาง่ายๆก็เป็นรถไฟเหาะแล้วกันใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้นเลย
ใช่ใช่พี่อารมณ์ประมาณนั้นเลย
มันดึงมากไหม
ดึงมากพี่
ถ้าใครจะเล่นก็อันตรายนะเนี่ยเนาะถ้าบอกว่า
ให้แนะนำมา
อ่า
อย่า ไปขี่ดีกว่าเชื่อผมดิ
เอ้าทำไมอ่ะ
ถ้าทำอย่างเงี้ยอย่าไปขี่
อ๋อ
มีคนบอกว่ามีคนแถวบ้านนะบอกว่า
เออ
เนี่ยขี่105 106อ่ะ กูให้มึง10,000
อ่า
กูมึงฮะกูขับกูให้ขับเลย
อ๋อ
ผมให้ขับ
จริงเหรอ
จริง ผมโยนตังค์ให้เลย
อ๋อถ้าขับได้นะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้แต่เมื่อกี้ออกทีเกือบล้มนะเมื่อกี้
โอ้ย เมื่อกี้ออกคันเร่งหน่อยเดียวเองพี่
สะบัด
แบบปัดแบบ หูปัดน่ากลัวจัดเลยอะ
แล้วถ้าแรงกว่านี้จะขี่ไหมแบบเนี้ย
ถามว่าผมขี่ไหม
อ่า
ผมอะขออยากเห็นเลข9
ไหวปะ อ๋อ
อยากเห็นคันเนี้ยเลข9
ได้
โหแบบความรู้สึกผมแบบ
อืม
โห
สุดยอดนะ
สุดยอดพี่
อันตรายครับ
อันตรายมากแต่รถทรงดีแบบตรงมากเลย
ก็นั่นแหละฝากช่องแบงค์เล็กด้วย
ใช่ก็ฝากช่องแบงค์เล็กด้วยทำอยู่พี่
ยังทำอยู่ไหม ทำเขาทำอยู่นะ
ใช่ครับ
แบงค์เล็กตัวน้อยนะครับเข้าไปดูด้วยแล้วก็ช่องทางติดตามก็นั่นแหละ Facebook นะครับ
ได้ครับ
ตามนั้นนะขอบคุณแบงค์นะที่แบบ
ครับขอบคุณมากครับพี่
โคตรเร้าใจเลยว่ะ